กะเพราแหนมเนื้อ ทั้งแซ่บทั้งหอมพี่น้อง ไผบ่เคยกินลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่ลงไปค่ะ ผัดกระเทียมกับพริกให้หอม ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ ตามด้วยแหนมเนื้อค่ะ อันนี้เป็นแหนมเนื้อจากชัยภูมิ ทั้งหอมทั้งนัวค่ะ ผัดจนกว่าแหนมจะสุก กระทะแห้งเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ แหนมนี่เฮากินสดก็แซ่บเนาะพี่น้อง พอเอามาผัดแห้งเพิ่มรสชาติขึ้นไปอีกค่ะ เอาถั่วฝักยาวใส่ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยซอสหอย ใส่ลงไปสัก 2 ช้อนค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เอาน้ำตาลใส่เล็กน้อย ตัดเค็ม แล้วก็ผัดคลุกเคล้าเข้ากันค่ะ ผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เอานางเอกใส่ลงไปค่ะ กะเพรา มื้อนี้เป็นกะเพราบ้าน หอมแฮงพี่น้อง ผัดแป๊บเดียวค่ะ กะเพราสลดก็เป็นอันเสร็จ กะเพราแหนมเนื้อ กลิ่นหอมๆ รสนัวๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เบิ่งแล้วถ้าคิดอยากก็ลองเฮ็ดพี่น้อง แซ่บอีหลี การันตี เมนูนี้แซ่บถูกใจแฮง ท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Phaka พาแซ่บแหน่ค่ะ